อันนี้นะคะทุกคนอยากจะให้ทุกคนดูนะคะ คลิปก่อนหน้านี้ที่เอ๋แนะนำเรื่องสิวเห็นไหมคะ คือถ้าเราแค่ดูแลผิวหน้าดีอะค่ะ เอาแค่ว่าหน้าเราไม่มีสิวนะคะ ยังไม่ต้องคำนึงถึงนะคะ ว่าเราจะขาวจะดำจะอะไรนะ เอาแค่ว่าขอให้ผิวเราดีเนียนเรียบอะค่ะไอ้อย่างอื่นมันช่วยเราได้นะ อย่างเงี้ยของเอ๋ก็คือเอ๋ใช้รองพื้นศรีจันทร์แค่นั้นเองแล้วก็ตามด้วยแป้งเด็กนะคะ แล้วก็เขียนคิ้วปัดแก้มนิดหน่อยจบแล้วค่ะ คือเวลาเราออกแดดอะค่ะ ออกข้างนอกอย่างเงี้ย มันก็ดูหน้าเราเนียนเรียบเห็นไหมคะ มันไม่มีความตะปุ่มตะป่ำอะไรอย่างเงี้ย คือโอเคเข้าใจได้ว่าเวลาคนเป็นสิวถ้าเกิดแต่งหน้าเนี่ยเราก็แบบลงรองพื้นหนาๆหรือว่ากลบไปก็ได้อะไรเงี้ย อยู่ข้างในที่ร่มก็ดูเนียนเรียบดีใช่ไหมคะ แต่เวลาเราออกแดดหรือโดนแสงอะค่ะ หน้าเรามันจะตะปุ่มตะป่ำมันจะไม่สวยเลยนะคะ ก็คือเนี่ยแหละค่ะ ก็เลยอยากจะมาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราดูแลผิวหน้าดี แค่ผิวเราไม่มีสิวอะค่ะ เราก็สวยแล้วนะคะ อันนี้ตัดภาพมานั่งในรถแล้วนะคะ ก็คือเดี๋ยวไปตากแดดนานมากไม่ได้ เดี๋ยวเป็นฝ้านะ ด้วยวัยนี้แล้ว 40 กว่าแล้ว เดี๋ยวฝ้ามายุ่งเลย น้องๆ เด็กๆที่เข้ามาดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงนะ หรืออายุเยอะแล้วนะคะ อันนี้เรื่องฝ้าก็สำคัญค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเกิดจากฮอร์โมนหรืออะไรก็ตามแต่มันจะมีสาเหตุของการเกิดฝ้าอยู่นะคะ อันนี้ก็อยากจะเตือนทุกๆคนนะคะ อันนี้คือเคยไปปรึกษาคุณหมอเรื่องนี้แหละ ผิวพรรณเรื่องสิวเรื่องอะไร แล้วก็มาคุยเรื่องกระเรื่องฝ้าด้วย เพราะว่าเราก็กลัวเนาะ อายุเยอะแล้วเราก็กลัวเรื่องฝ้าเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ก็จะพยายามดูแลผิวให้ฝ้ามันเกิดช้าที่สุดอะนะคะ คราวนี้เนี่ยคุณหมอแนะนำมาว่า ไม่อยากให้ไปซื้อยามาทาเอง ถ้าใครเป็นฝ้า จะฝ้ากระจะหนาจะตื้นจะอะไร ยังไงปรึกษาคุณหมอดีกว่านะคะ คุณหมอคลินิกผิวพรรณนะคะ ที่เป็นเฉพาะทางนะคะ เพราะว่าคุณหมอแนะนำก็จะดีกว่านะคะ เขาก็จะมีบอกอะค่ะว่าฝ้าเราเกิดจากอะไรสาเหตุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะได้พอรักษาเสร็จแล้วก็จะได้มีวิธีป้องกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือ ถ้าเราไปซื้อยามาทาเองอะค่ะ คุณหมอบอกเกิดหลายเคสมากเลยนะคะ ที่ว่าโอเคแรกๆอาจจะใช้ดีดูหน้าแบบเอ้ยโอเคฝ้าจางอะไรเงี้ย แต่พอใช้เป็นนานๆปุ๊บกลับมาหนาขึ้นกว่าเดิมอีกอะค่ะ อะไรแบบเนี้ย แล้วก็ยังไงก็ไปจบที่ให้คุณหมอช่วยอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคราวนี้ถ้ามันเป็นฝ้าหนาขึ้นกว่าเดิม หรือหน้ามันแย่มากกว่าเดิมเนี่ยค่ะ มันทำให้การรักษาค่าอะไรมันก็จะสูงนะคะ ก็อยากจะบอกเตือนๆนะคะ ถ้าใครที่เริ่มเป็นฝ้าแล้วยังไงอย่าซื้อยามาทาเองนะคะ ปรึกษาคุณหมอเฉพาะทางนะคะ